เริ่มนะ มาแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ เน้นๆจริงๆไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ไลฟ์ทั้งอาทิตย์เลย เดี๋ยววันนี้จัดให้นะคะ19 บาทนะเอาให้เร็วเอาให้ทันเอาให้ไว19 บาทแล้ววันนี้คือ เน้นราคาคือถูกทั้งไลฟ์นะคะลูกค้าเข้ามาแล้วคนละ1แชร์ค่ะ1แชร์หน้าวอลก็ได้นะคะ1แชร์หน้าเฟซก็ได้หรือว่า1แชร์ลงกลุ่มก็ได้ลูกค้ากี่แชร์ก็ได้ขอให้ขึ้นว่าผู้แชร์เท่านั้นเอาไปเลย19 บาทลูกค้านะคะค่าส่งของเรามี เก็บปลายทางด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าจะปักหมุดค่าส่งไว้ให้ข้างล่างนะคะยังไงก็ดูค่าส่งข้างล่างได้เลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะทักทายแม่ค้ากันก่อนได้เลยจ้า มาช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแชร์เดี๋ยวแม่ค้าก็จะแชร์ด้วยนะจ๊ะ ฉันต้องดูจากอะไรวะดี
ก็ต้องใส่เลย
มาจ้ะนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายแม่ค้าได้นะ เดี๋ยวเราจะได้ไปพร้อมๆกันเน้นๆจริงๆวันนี้ให้เฉพาะคนนอนดึก ใครนอนดึกคือได้แน่นอนนะคะ19 บาทเอาให้เร็วเอาให้ไวนะคะเพราะมีแค่แบบละ1ตัวเท่านั้น นะมา พร้อมแล้วแชร์รอเลย19 บาท แม่จ๋า19 บาทนะคะ อ่ะ มาจ้ะ1แชร์หน้าเฟซหรือ1แชร์ลงกลุ่มนะคะกี่แชร์ก็ได้ขอให้ขึ้นมาผู้แชร์เท่านั้นจ้ะลูกค้าจ๋านะ พร้อมแล้วมามีใครกันบ้างนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณมัน บาร์เบอร์นะคะสวัสดีค่ะลูกค้าประจำว่า ใส่ไซส์อะไรเอ่ยวันนี้บอกเลยว่าถูกทั้งไลฟ์อย่าพลาดจริงๆตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์นะคะราคาหลักสิบถูกมากไซส์เล็กไซส์ใหญ่วันนี้แม่ค้าปล่อยเลยนะคะมาต้นไลฟ์เรา19
นะ
บาทมีใครพร้อมแล้วบ้างเอ่ยมีใครพร้อมแล้วบ้างเอ่ยนะคะเข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆเลยจ้ะวันนี้มีใครไซส์อะไรบ้างไหนลองพิมพ์ไซส์มาหน่อยสินะคะแม่ค้าจะได้เลือกไซส์เริ่มต้นที่ถูกนะคะแม่ค้าจะได้เลือกตัวนี้ได้เลยนะคะขอคนอกไม่เกิน38อันนี้แม่ค้าเผื่อให้แล้วนะแม่ค้าเผื่อให้แล้วกระดุมใช้งานได้จริงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตติดกระดุมอีกเม็ดหนึ่งเนาะขออนุญาตติดกระดุมอีก1เม็ดนะคะ
แม่ค้าปล่อยเลย นะคะ มา
เป็นงานคอปกคอเชิ้ตแบบนี้นะคะใครรับตัวนี้เดี๋ยวแม่ค้าให้ราคานาทีทองพิเศษกันไปเลยนะคะสำหรับคืนนี้นะลูกค้านะ รหัสจ้ากไก่05ค่ะกไก่05ลูกค้าเอาไปเลยจ้ะ เอาไปเลย40 บาทค่ะอันนี้มันจะเป็นงานผ้ายืดคล้ายๆผ้ายืดสแปนเน็ตนะคะผ้ายืดงานเด้งๆนะคะตัวนี้มันเป็นงานลายในตัวแล้วลูกค้าแล้วก็ด้านหน้าเขาจะติด หมุดเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นงานลายดอกไม้แล้วก็สี two-tone นะคะสีออกเป็นสีเขียวขี้ม้าลูกค้าสีเขียวทหารแล้วก็ด้านล่างจะเป็นออกโทนเทาๆนะคะงานทรงยาวนะคะเป็น mini dress เลย ก่อนยืดอยู่ที่40ยืดได้ถึง45 46เลยนะคะยืดได้ถึง45 46นะคะอก40ใส่ได้นะรอบแขนอยู่ที่18ค่ะรอบแขน18ยืดได้ถึง22ความยาวจ้ะความยาว30ค่ะความยาว30เอาไป เดี๋ยวจัดให้อีกนะคะวันนี้ถูกทั้งไลฟ์เพราะว่าทดสอบระบบ ลูกค้าระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะใหม่ทุกอย่างวันนี้ใหม่ทุกอย่างนะคะฉากเราก็ใหม่สังเกตไหมฉากเราก็ใหม่ดังนั้นอ่ะมาจัดให้นะคะสำหรับลูกค้าประจำที่คอยติดตามกันนะคะแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาไปเลยจ้ะกอไก่14กอไก่14 43 บาทจ้ะ นี้โอ้ยดูนะคะงานแบบทรงผู้หญิงมากๆนะคะตรงนี้เขาจะมีเย็บช่วงเอวนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ อกนะลูกค้านะตัวนี้อก38ลูกค้า มัน ยืดได้นะคะแต่ขอคนไซส์ไม่เกิน40แล้วกันนะคะขอคนไซส์ไม่เกิน40นะอกหน้าผ้าก่อนยืดอยู่ที่38จ้ะ รอบแขน18ค่ะรอบแขน18ยืดได้ถึง20รอบแขน18ยืดได้ถึง20จ้ะ ความยาวลูกค้าอยู่ที่28ยาวนะถือว่ายาวนะกอไก่15งานตรงนี้ก็คือยืดได้เล็กน้อยนะคะกอไก่25ค่ะกอไก่25ลูกค้าเอาไปเลยจ้ะ49 บาทพอ40เป็นเสื้อคลุมลูกไม้ลูกค้า เอาไปใส่เก๋ๆสวยๆแต่งกับชุดกางเกงหรือเป็นชุดเดรสกระโปรงก็ได้เป็นงานผ้ายืดแล้วกันอุ๊ยดูสิ ตัวนี้เป็นงานผ้ายืดแล้วคือเนื้อดีมากๆนะคะงานไม่บางเลยลูกค้างานใครรับคลุมสีน้ำตาลใครรับคลุมสีน้ำตาลงานเกาหลีสวยๆนะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูแม่ค้าสูง158จ้ะ ใครรับคลุมสีน้ำตาลอุ้ยไม่ได้กระเป๋าออก นะคะ แบบนี้ นะคะเห็นปะ คลุมมิดเลยนะลูกค้านะคลุมมิดเลยนะคะ คลุมมิดเลย อ่ะงานเขาจะทรงย้วยๆอย่างนี้ ใครรับคลุมสีน้ำตาลนะคะคอควาย23ค่ะคอควาย23ลูกค้าตัวนี้เอาไปเลยจ้ะ 87 บาทจ้ะ งานเกาหลีแท้87 บาทลูกค้า ไม่เอเดี๋ยวจัดให้จ้ะลูกค้าตัวนี้เอาไปเลยแล้วกันนะคะอกตั้งแต่36จนถึง หน้าผ้ามันอยู่ที่38ลูกค้าแต่ว่ายืดได้ถึง40นะคะ รหัสกอไก่ กอไก่22เอ้ยกอไก่12ขอโทษค่ะรหัสกอไก่12ลูกค้าปล่อยให้จริงๆลูกค้าจ๋าเอาไปค่ะ62 บาทจ้ะ มาตัวนี้มันเป็นเสื้อยืดแบบ สเปนเน็ตอะยืดแบบเด้งๆอะลูกค้ายืดเหมือนยืดเลยอนนะคะเป็นงานป้ายแบรนด์แบบนี้นะคะป้ายแบรนด์โลโก้อย่างนี้เลย อ่ะรับกันไปเลยจ้ะกอไก่13กอไก่13ขอแล้วกันนะคะ ขอแล้วกันค่ะกอไก่13 55 บาทจ้ะ เนี่ย เป็นแขนสั้นแล้วก็งานอ่ะมันเป็นแบบพิมพ์ดาวแบบ มันเป็นปักเขาเรียกอะไรอ่ะแบบพิมพ์แบบเป็นนูนๆอ่ะ ลงไปในตัวเสื้อเลยนะคะเป็นงานสีกรมแขนสั้น ไม่ได้แขนสั้นหรอกแขนก็แบบเป็นงานไหล่ตกอ่ะแขนประมาณปิดข้อศอก3ส่วนเนาะงานแขน3ส่วนรู้สึกว่าสว่างขึ้นแหละ หรือเปล่า สว่างขึ้นแหละ สว่างไปไหม <laughs> ไม่สว่างไปนะโอเคเมื่อกี้ไฟอยู่ไกลมาก ไฟคืออยู่สุดห้องนะคะ คนขายอยู่สุดห้องด้านนี้ไฟก็อยู่อีกสุดห้อง
เวลาเธอเอาเสื้อไปใกล้ๆมันสว่างเกิน
มันชัด ก็คือต้องอยู่ระดับประมาณนี้ไม่ต้องเข้าใกล้แล้วนะคะลูกค้า แอดมินบอกไม่ต้องเข้าใกล้แล้วนะคะไม่ต้องเข้าใกล้แล้วอยู่ห่างๆ ตัวนี้ยังไม่ได้ลูกค้าดูเลยนะคะใครสนใจ มิกกี้ไม่มีใครสนใจใช่ไหม ไซส์คนตัวเล็กบ้างค่ะ งานไซส์แบบเล็กแบบจิ๋วๆแทบไม่มีเลยอ่ะคุณน้องนะคะเดี๋ยวพยายามหาให้แล้วกันนะคะเดี๋ยวพยายามหาให้แล้วกันเล็กแบบจิ๋วๆเลยนะ คุณน้องก็เล็กก็เล็กเกินมากนะคะ <laughs> อิจฉาจังเลยอ่ะเล็กมากนะคะอ้าวมางานตัวนี้เป็นงานสีดำล้วนแบบนี้นะคะงานผ้ายืดนะคะผ่าข้างเล็กน้อยผ่าข้างประมาณ3นิ้ว 2-3 นิ้วนะคะข้างล่างด้านล่างจะเป็นงานปัก มุกนะคะเห็นไหมลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะคะแบบนี้เลยงานน่ารักมากๆนะคะมุกอยู่ครบทุกเม็ด นะคะต้องพูดช้าๆนิดนึงเดี๋ยวมันไม่ชัด <laughs> มาจ้าไซส์เล็กจิ๋วๆมีไหมในนั้น อ๋อเดี๋ยวมีงานลายจุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีงานลายจุดนะ อ่ะอกนะคะ42ค่ะตัวนี้อก42นะคะผ้ายืดได้จนถึง50ไปเลยนะคะผ้ายืดได้เยอะแต่อกก่อนยืดอยู่ที่42ของคนไซส์อก4 40 42ใส่สวย40 42ใส่สวยรอบแขน20จ้ะ รอบแขนก่อนยืดอยู่ที่20นะคะยืดได้อีก 2-3 นิ้วเลยนะ ความยาว27ค่ะความยาว27อ่ะไซส์คนอก40นะคะ L XL ใส่ได้นะคะตัวนี้ลูกค้าเห็นปะ มันมีความฟุ้งฟิ้ง นะคะมันมีความฟุ้งฟิ้งมากนะคะด้านล่างอ่ะมาจากกอไก่26กอไก่26ต่ำกว่าทุน ต่ำกว่าทุนเอาไปจ้ะ60 บาทพอ60 บาท F กันเข้ามาจ้ะ กอไก่26 60นะคะสีดำนะคะด้านล่างแต่งมุกแบบนี้นะคะ เอาไปเลยจ้ะ60 บาทถูกทั้งไลฟ์ ถูกจนน่าตกใจลูกค้าจ๋าบอกเลยว่า F ในไลฟ์วันนี้คุ้มมากๆนะคะ F ในไลฟ์วันนี้คือคุ้มมากๆบอกได้แค่นี้นะคะใครรับตัวนี้พิมพ์มานะคะกอไก่26นะคะ60 บาทจ้า กอไก่27จ้ะ กอไก่27ลูกค้าฟังราคาให้ดีนะคะตัวนี้งานคือผ้าใส่สบายมากๆแม่ค้าขอ72 บาทจ้ะ จริงๆงานมือหนึ่งแบบนี้นะคะโละจริงๆลูกค้า เอาไปค่ะ69 บาทค่ะ สวยปะลูกค้าจ๋า นะคะ อ่ะแขนประมาณนี้เนาะใครใส่ได้ก็ F มาแล้วกันนะคะกอไก่15เนาะ73 บาทนะคะกอไก่15 73 บาทอุ้ยวันนี้ใครนอนดึกนี่คือคุ้มมาก บอกเลยนะคะใครนอนดึกคือคุ้มมากนะคะ อ่ะ F กันเข้ามา F กันเข้ามา F กันเข้ามานะคะตัวนี้คือการันตีเลยว่าตัวนี้ใหม่มากนะคะกอไก่38จ้ะลูกค้าเอาไปแล้วกันนะคะ70 บาทพอค่ะใส่ตัวนี้ได้ไปเย็บนิดเดียวหูใส่แบบ ใส่ทำงานได้เลยนะคะใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะอ่ะว่ากันไปนะคะกอไก่39ค่ะกอไก่39ลูกค้าไปเย็บนิดเดียวเย็บเองก็ได้ไม่ต้องส่งร้านนะคะบอกเลยนะคะเพราะว่างานเขาเย็บมาแล้วแหละแค่เย็บให้ติดกันเอาไปกอไก่39 67 บาทจ้ะ โอ้เปิดเลยนะคะไม่มีเปิดเลยนะคะอก40 42ใส่ได้38จนถึง42ใส่ตัวนี้ได้ลูกค้าจ๋า งานสวยๆน่ารักแบบนี้กอไก่20จ้ะ กอไก่20ลูกค้า เอาไป 74 บาทค่ะ คืนนี้ใครโอนก่อนได้ก่อนดีกว่า เฉพาะคนที่มียอดใครไม่ได้ F ก็ไม่มีสิทธิ์โอเคไหมคืนนี้ให้เฉพาะคนที่มียอดตัวนี้เดี๋ยวแม่ค้าแถมฟรีไปเลยนะคะกอไก่16ค่ะกอไก่16ลูกค้า อ่ะให้แล้วกันงานไซส์ XL 2XL ก็ใส่ได้นะคะ L ใส่ได้อยู่นะ L ไปปลายใส่ได้อก38ขึ้นไปคือใส่ตัวนี้ได้เลย กอไก่16ลูกค้า63 บาทจ้ะ มาตัวนี้ผ้ายืดเลยอน ใคร อยากได้งานทรงบานๆผ้าใส่โคตรสบายทิ้งตัว งานพวกนี้ถ้าลูกค้าซัก นะคะซักเสร็จแล้วตากลูกค้าสะบัดให้มันแรงๆให้ผ้าเขาคลายออกจากกันแล้วใส่ไม้แขวนเสื้อไว้ นะคะงานเขาก็คือไม่ต้องรีดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เสื้อพวกนี้มันไปทับรวมกันหรือไปยัดรวมกันหรืออะไรแบบนี้หรือว่า ตัด S M L ต้นๆใส่ได้นะคะใครรับ F มาใครรับ F มานะคะ กอไก่07 55 บาทจ้ะ สวยและถูกมากๆไป ใครวันนี้ยังไม่ได้อีก ดูตั้งนานแล้วยังไม่ได้อีกเนี่ย อ่ะมา อย่าเพิ่งท้อนะคะ <laughs> อยู่กับเราไปก่อนงานยังมีปล่อยให้อีกนะ เอาไปค่ะ อกนะคะขอคนอกไม่เกิน36หน้าผ้าอยู่38นะคะ36 37ใส่ได้กอไก่05กอไก่05ลูกค้าฟังราคาให้ดี ตัวนี้งานลายดอกนะคะกอไก่05 69 บาทค่ะ CF นะลูกค้านะกอไก่33จ้ะกอไก่33ลูกค้าเอาไป55 บาทพอ กอไก่33 55 บาท4 35ใส่ได้อยู่นะคะ34 35ใส่ได้อยู่นะคะ กอไก่21กอไก่21ลูกค้า72 บาทค่ะ ติดตามแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวขอไปอีก2ตัวแล้วกันนะคะแล้วก็ใครจะฝากยอด โอนฝากยอดก็ฝากได้เลยแล้วก็ F ต่อพรุ่งนี้ ค่าส่งก็บวก10บวก10ต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าคืนนี้ใครโอนเร็ว คืนนี้ใครโอนเร็วนะคะโอนฝากยอดหรือโอนอะไรก็แล้วแต่แถมให้1ตัว เฉพาะคนที่โอนคนแรกนะคะอย่าลืมแม่ค้าถามตรงนี้ นะคะมันจะมีตำหนินิดเดียวเองลูกค้าแบบคะสวยปะลูกค้า สวยไหมวินเทจเนาะโอ้เนี่ยดูดิ เฮ้ยมัน มันสวยอะค่ะ อ่ะตั้งสติไหมคะตั้งสติความยาว 26 จ้ะรุ่นนี้ตัวนี้นะคะ S M L XL ใส่ได้นะคะเป็นงาน free size ใส่ได้ถึงอก 40 ใส่ได้จนถึงอก 40 ใครรับงานลายวินเทจเก๋ๆแบบนี้สีกรมข้างหน้าเป็นสีออกโทนเหลืองครีม ปักหมุดครบทุกเม็ดหมุดครบทุกเม็ดลูกค้าจ๋ากอไก่34กอไก่34 70 บาทจ้า พิมพ์ลายแบบนี้นะคะสีขาวดำพิมพ์ลายแบบนี้ให้ราคาจุกๆไปเลยแล้วกันนะคะตัวสุดท้ายนะคะใครอยู่กับเรา แล้วก็ใส่ได้ก็ F กันเลยแล้วกันไปจุกๆลูกค้านะคะฝากกดติดตามนะคะแม่ค้าด้วยนะคะฝากกดติดตามแม่ค้าด้วยแล้วกันนะคะตัวนี้ กอไก่00ตัวสุดท้ายของคืนนี้นะคะกอไก่00ลูกค้า ตัดใจให้เลย49 บาทจ้ะ49 บาทกอไก่00ค่ะตัวสุดท้ายคืนนี้นะคะกอไก่ 00
ขอดูสีกรมดาว
สีกรมดาวเอาได้เดี๋ยวว่าใส่ให้ดูนะคะ
อันนี้สีอะไรนี่
ฮะสีกรม
สีอะไร อ๋อสีกรม
สีกรมนะไม่ใช่ดำนะลูกค้านะสีกรมนะ สีกรมใหม่มากลูกค้าไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะ อีกทวนอีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้มีของแจกวันนี้มีของแจกสำหรับคนที่มียอดของคืนนี้แล้วก็พร้อมโอน แต่ลูกค้าจะฝากยอดก็ได้ F ต่อพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ค่าส่งค่อยๆรวมพรุ่งนี้ต่อนะคะ อ่ะ เดี๋ยว ใครที่พร้อมโอนลูกค้าพิมพ์ว่าพร้อมโอนไว้นะคะส่งทาง อะไรนะทัก inbox ไปว่าพร้อมโอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวแจ้งไปให้นะคะใครโอนเร็วโอนก่อนก็ นี่เลยนะคะแอดมินเดี๋ยวแอดมิน ส่งสลิปรวมยอด2คนดังนั้นจะเร็วมากขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วแหละนะคะว่าเน็ตแบงค์เร็วแค่ไหนแถมฟรีไปให้เฉพาะคนที่มียอดและพร้อมโอนวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้แม่ค้าคิดว่าจะไลฟ์ประมาณ9 โมง 9 โมงลูกค้าไม่เกิน9 โมง 15ถ้าเกิน9 โมง 15ก็คือไปเจอกันคืนนี้เลย นะคะไปเจอกันคืนนี้เลยเพราะว่าช่วงเที่ยงแม่ค้าติดธุระ นะคะช่วงเที่ยงแม่ค้าติดธุระเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันคืนนี้เลยถ้า9 โมง 15ไม่มีก็คือลูกค้า ไม่ต้องรอแล้วนะคะไม่ต้องรอแล้วนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าเคลียร์อะไรเรียบร้อยไหมนะคะเดี๋ยวเรามาต่องานเซลล์พรุ่งนี้อีกรอบนึงแล้วก็วัน พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นงานคือ โหสวยปังสุดๆคืออย่าพลาดเลยดีกว่านะคะงานอย่าพลาดเลยดีกว่าอ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะไปกันแล้วนะคะสลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ